เทวะีสิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับป so, ัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกับปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจอามเหหิสัมพาตังปุญญาสามปาทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพาสัมปัติสิทธิยา ทานังฆาพันตุสัทธ,ธายะสีรังรักขันตุสัปปพาาพะทาภาวะนิภาวนาพิราตาโหนตุฆาฉันตุเท е วตาคตาสัพเพพุทธ,ธาพาะระวปตาปัจเจกานันจ์ยังพระลังระอะระหันตานันจกเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสู่มังคนคาถาโหตุสัพพังสูมังครางรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสู่มังครางรักขันตุสัพพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสูมังครางรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพา,าสังฆานุภาเวะนสตีโหนตุนิรันตะรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาัยาด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจเลยทังทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสารยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายคู่8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศ ยงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด